ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่กับผมบ่าวหมอนะครับ ช่องขึ้นที่นิสาน Channel นะครับ มื้อนี้แลงนี้นะครับ ผมพามากินก้อยกุ้งนะครับ กุ้งโคโยตีนะครับ มือได้จักหน่อยเด้อตอนนี้ส่องไฟเอา นี่ครับ นี่ครับกุ้งนั่นนั่นนั่นเต้นอยู่เต้นอยู่เต้นอยู่ กุ้งโคโยตีของแท้นะครับ อันนี้เครื่องเคียงนะครับ เครื่องเคียงผักหอม ผักหอมผักซี่ ผักกระถิน ต้มปลาใส่บักกอกต้นหนึ่งครับผม <laughs> ต้มปลาใส่บักกอกต้นหนึ่ง <laughs> มีแต่หน่วยบักกอก นี่ครับผม เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งได้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง แสงใดบ่เนาะ แสงใดอยู่เนาะ ได้บ่เออ ให้พี่น้องเห็นชัดๆ อืม นี่ ผู้ใดกำลังหิวข้าวเข้ากะเข้างานอยู่ก็ต้องขออภัยเด้อ ตอนนี้สิบเก้านาฬิกาบ่ได้กินมาอ่างยั่วเลยครับ จำนี่เข้ากันด้วยนะ เห็นบ่นี่ ตักเลยเนาะ นี่ครับพี่น้อง นี่เด้อนี่เด้อ นี่เด้อ มาเด้อมาเด้อกินนำกันมาเด้อ อื้อหือ ผักตามด้วยพี่น้องอืม อื้อหือ โอ้ยหนวดผัก ผู้ใดหิวข้าวก็ขออภัยเด้อช่วงนี้ครับ บ่ได้กินอ่างนะครับ มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกัน อะไร จั่งซี้เลย เฮ้ยคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง คำหนึ่งเลยอีกคำหนึ่งเลย นี่ครับ โคโยตีกุ้งเด้ออู้สดสด ตินเลย อือหือ ตามด้วยผักเด้อพี่น้อง ผักนี่ก็เด็ดมาจาก น้ำข้างสระนี่ครับ ปลอดสารพิษล้วนๆอยู่ไฮ่อยู่นาครับมื้อนี้ อืม มากินข้าวอยู่นาครับมื้อนี้ อะไร เยี่ยม มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ อะไรอะไรแซ่บคัก อืมสุดยอด โอเค stop ครับพี่น้องนี่ครับเหลือแต่ถ้วยครับผมกับกุ้งตัวหนึ่งสองตัว หมดแล้วเด้อครับนี่หมดแล้ว หมดทุกอย่างครับผม กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นาครับมื้อนี้เด้อ
กลับบ้านบ่เนี่ยกลับบ้านบ่
หมดทุกอย่างครับผม
เพราะว่าอย่ามาอย่ามาเอาของมาส่งลุง
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจกดคอมเมนต์ด้วยครับผมเด้อสวัสดีครับ
เอาไปทางละ